ຮູ້ວ່ານາງເປັນຫຍັງ กะนางมีโรคประจำตัวของนางแหละเนาะทุกคน เจ็บหัว แล้วกะว่า โอ้ เฮ็ดหยังน้อยหนึ่งกะบ่ได้เนาะ เจ็บหัวปวดหัวทุกคนเลยเนาะ เวียนหัว แบบว่าเฮ็ดเนาะ นั่งอยู่ซื่อๆ ก็เจ็บหัวแบบนี้หั้นแหละทุกคนเลย นางจะเป็นแบบนี้เนาะ โรคของนาง บ่ได้ไปตากดงตากแดดหยังเลยทุกคนเลย นอนอยู่ในเฮือนแบบนี้แหละ นอนหลิ้นอยู่ในแบบนี้แล้วก็ยังเจ็บเลยทุกคนเลย นอนตากพัดลม นอนหลิ้นอยู่ซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยังก็เจ็บเนาะ แบ บว่าบ่ได้ออกไปตรง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ได้ตากแดดก็เจ็บเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย <laughs> กราบสวัสดี FC ฮักแพงกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเนาะ มาพ้อกับอีหล่าอ้อมอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ทุกคนเอ้ย ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งน้องอ้อมปลูกหัวหอมหั้นแหละ นาง หาทุกคนอยากฮู้ว่าน้องอ้อมจะปลูกใส่หยังกะไปเบิ่งคลิปแรกได้เลยเนาะทุกคนเนาะ กะน้องอ้อมเฮ็ดสองคลิปเนาะทุกคนเนาะ ป๊าด พุ้นน่ะ แค่ปลูกหัวหอมได้นี่ทุกคนเอ้ย เบิ่งแหน่เนาะ มื้อนี้กะฝนบ่ได้ตกเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อวานนี่ตกเบิดมื้อ มื้อนี้บ่ได้ตกเนาะทุกคน ไคแต่ว่ามันบ่ได้ตกเนาะ อ้อมจะได้ปลูกต้นไม้ <laughs> ปลูกต้นหอมเนาะทุกคน กะมื้อนี้ไคแต่ว่ามีลมเย็นๆ เนาะทุกคนเนาะ ป๊าด หันมาทางนี้กะ อ้าว เนาะทุกคนเอ้ยเนาะ ให้หลานมาดูแลย่า แต่อันนี้ย่ามาดูแลหลานบ่นี่เนาะ <laughs> เนาะทุกคนเบิ่งแหน่
ปวดหัว
ปวดหัว เพิ่นนอนดมยาดมเลยจ้า
โรคเก่ากำเริบ
อาการของนางกลับขึ้นมาแล้วเนาะทุกคน อาการของนางกลับคืนมาอีกแล้วทุกคนเอ้ยเนาะ นางเจ็บหัวอีกแล้วเนาะ เป็นวินเบิดเลยมื้อนี้กะทุกคนเอ้ย อาการเก่ากำเริบแล้ว บ่มีเงินพอจะพาเพิ่นไปหาหมอเนาะทุกคนเนาะ น้องอ้อมก็ได้ทุกคนเอ้ย เนาะ
ก็บ่มีเงิน
น้องอ้อมก็บ่มีฮอดเงินจะพาเพิ่นไปหาหมอทุกคนเอ้ยเนาะ ป๊าดติโธ่ นางก็กลับมาเจ็บหัวอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าขนาดนางบ่ได้ไปตากแดดเนาะทุกคน อยู่แต่ในเฮือนจ้ะ บ่ได้ออกไปทางใดเลย อยู่แต่ในเฮือน ถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็เข้าในเฮือนเลยเนาะทุกคน แบ บว่าบ่ได้ออกไปตากดงตากแดดเนาะ แต่ว่านางก็ยังเจ็บทุกคนเลย โอ้ บ่ฮู้ว่านางเป็นแบบใดเบิ่งนะ นอนเลยค่ะเนาะทุกคนเอ้ย เวียนหัวเนาะ น้องอ้อมก็บ่ฮู้ว่าจะซ่อยจั่งใด ย่าก็ให้เพิ่นดมยาดม แล้วก็ทายาหม่องให้หั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย เอาเนาะทุกคนเอ้ย ให้หลานมาเบิ่งย่า แต่ว่า <sighs> ทั้งสองคนเลยแบบนี้ <laughs> นะ น้องอ้อมก็ได้ดูแลทั้งสองเลย คันว่าไปหาหมอก็ต้องได้เอาไปนำกันเบิดสองทุกคนเลยเนาะ แต่ว่าบ่มีเงินจะพาเพิ่นไปหาหมอเนาะทุกคน มันก็จะใช้จ่ายเนาะ คือย่าไปหาหมอก็เสียแค่ 30 บาท แต่ว่าน้องอ้ำนี่บ่ฮู้ว่าจะเสียเท่าใดเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ทันมี บัตรประชาชนไทยเนาะทุกคนเนาะ ก็มีแต่พาสปอร์ต ก็คงสิได้เสียส่ำคนลาวมาหาหมออยู่เมืองไทยหั้นแหละเนาะ ทุกคนเนาะ ก็บ่มีฮอดเวลาจะพาเพิ่นไปหาหมออยู่โฮงหมออำเภอ โฮงหมอเพ็ญพู้นแหละเนาะทุกคน โฮงหมออำเภอเพ็ญพู้นแหละ แต่ว่าบ่มีเงินจะไปเนาะทุกคน คันว่าไปก็ขี่ซาเล้งหั้นแหละไปทุกคนเอ้ยเนาะ พาย่าไปแล้วรอบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ บัดนี้ก็อ้ำกลับมาเป็น โอ้ ทุกคนเอ้ยเนาะ นางก็กลับมาเป็นอีกคือเก่าเนาะ โรคที่นางเคยเป็นหั้นแหละทุกคนเอ้ย เจ็บหัวเนาะ ไผที่ยังบ่ฮู้ว่านางเป็นหยังกะ นางมีโรคประจำตัวของนางหั้นแหละเนาะทุกคน เจ็บหัว แล้วกะว่า โอ้ เฮ็ดหยังน้อยหนึ่งก็บ่ได้เนาะ เจ็บหัวปวดหัวทุกคนเอ้ยเนาะ เวียนหัวแบบว่าเฮ็ดเนาะ นั่งอยู่ซื่อๆก็เจ็บหัวแบบนี้หั้นแหละทุกคนเอ้ย นางจะเป็นแบบนี้เนาะ โรคของนาง บ่ได้ไปตากดงตากแดดหยังเด้ทุกคนเอ้ย นอนอยู่ในเฮือนแบบนี้แหละ นอนหลิ้นอยู่ในแบบนี้แล้วก็ยังเจ็บเลยทุกคนเอ้ย นอนตากพัดลม นอนหลิ้นอยู่ซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยังก็เจ็บเนาะ บ่ได้ออก แบบว่าบ่ได้ออกไปตรง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ได้ตากแดดก็เจ็บเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย <laughs> เมื่อยนำนางนี่เนาะทุกคนเอ้ย ย่าก็นวดให้หลานไปเนาะ แล้วน้องอ้อมจะมาไปขุดเอาดินมาใส่อันนี้เนาะทุกคน ปลูกผักหอมเนาะ นี่เลยเนาะ ได้ผักหอมมา มีจักหลุมวะ โอ้ มี 15 หลุม หัวหอมเก้าหัว <laughs> เนาะ มีหัวหอมทั้งเห็นอยู่ในตู้นะ บ่ได้กินจักเทื่อเนาะทุกคนเอ้ย หัวผักหอมหั้นแหละ หอมแดงหั้นแหละเนาะ บ่ได้กินจักเทื่อ ปะไว้ในตู้นะ เห็นยังเหลือเก้าหัวก็เลยเอาออกมาปลูกเนาะทุกคน โอ้ย เย็น มื้อนี้ลมพัดมาแล้วเย็นๆเนาะทุกคน <laughs> เย็น แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นน้องอ้อมเนาะ คันได้ย่างออกมานอก มาเฮ็ดงาน มาขุดดงขุดดินหน่อยหนึ่งนี่เหื่อ โอ้ย บ่ได้เว้าเลยแหละทุกคน ต่อให้มันจะเย็นอากาศดีส่ำใดก็เนาะ โอ้ เนาะ นี่ วันใดน้องอ้อมจะมาขุดเอาดินหม่องนี้เนาะ นี่แหละ ขุดเอาดินแถวๆนี้ ว่ามาขุดเอาหม่องพี้ดีกว่าบ่ทุกคนว่า เนาะ ฝนตกทุกคน เบิ่งแหน่ น้ำมันอั่งอยู่ในนี่ มันบ่ฮู้ทางไหลออกแล้วเนาะ ก็มาขุดออกกับย่า มันบ่ฮู้ทางจะไหลออกไปแล้ว เบิ่งแหน่นี่ โอ้ยเนาะ มันบ่ฮู้ทางจะไหลออกไปแล้ว อันนี้ โอ้ย เนาะ มันก็เป็นคลองอยู่แบบนี้ บ่ฮู้ว่าพวกเพิ่นพากันขุดเฮ็ดหยังเนาะ มันก็จนสิบ่มีหนทางไหลแล้ว น้องอ้อมก็จะก่นเอาต้นผักขะแยงในนี่เนาะทุกคน นี่ นี่ผักขะแยงในนี่ไปปลูกใส่กระถางเนาะ ไปปลูกใส่กระถางไว้ เพราะว่าเวลาฝนตกมานี่น้ำโอ่งใส่มันแล้วมันจะบวมน้ำบ่ มันจะ เวลาย่างมาก็บ่ค่อยเห็นเนาะทุกคน มันอยู่ต่ำ เฮาย่างมาบ่ค่อยเห็นมัน เฮาก็เหยียบไปเหยียบมาเนาะทุกคน แบบว่ามันอยู่ต่ำเด้ นี่นะ เฮาย่างมาก็บ่เห็น มันก็สิอยู่แบบว่าคือหญ้าเลย แบบเดียวกับหญ้าเลยทุกคนเลย อ้อมก็จะก่นใส่ ปลูกใส่กระถางไว้ แล้วก็เอาเข้าไปไว้อยู่พู้นแหละทุกคนเอ้ยเนาะ หดน้ำเอาบัดนี้ทุกคน แล้วก็ปลูกหัวหอมเนาะ ปลูกหอมยามนี้สิได้กินอยู่บ่ล่ะ แต่น้องอ้อมจะปลูกใส่กระถางนั่นแล้วก็เอาไปไว้อยู่ในห่มเนาะทุกคนเพราะว่าเราปลูกหอมยามนี้ฝนตกใส่มันนี่รับรองเลยว่าไม่ได้กินหอมแน่นอนค่ะคุณได้แห้งกินดินแห้งแน่นอน <laughs> คุณได้ กินขี้ตมแน่นอนเพราะว่ามันฝนตกใส่มันหัวมันก็เปียกเนาะทุกคนเลยเนาะเราจะพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยนะทุกคนเลยเนาะน้องก็จะมาขุดเอาดิน ใส่แล้วก็ ปลูกใส่นะทุกคนเนาะปลูกใส่กระถางเอาเนาะป๊าดทุกคนลองต้นอันกระเจี๊ยบอันนี้ฮะ ต้นกระเจี๊ยบหรือว่าต้นหยังวะอันนี้ทุกคนเบิ่งเลย คักแท้อันนี้เนาะใบคือกระใบกระเจี๊ยบเนาะ
ตอนที่ เราเลี้ยงไปสัมภาษณ์กัน
นะทุกคนเนาะ
ตอนที่ลาให้
ก็มีแดดอยู่แล้วก็มีลมมาพร้อมเนาะอากาศเย็นเนาะทุกคนเนาะเย็นสบายคัก
ตอนนั้น อีกนั่น
<laughs> แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นหน้าน้องอ้อมตอนนี้แบบว่าเหือเต็มหน้าเลย <laughs> นะทุกคนเนาะโอ้ย อากาศโคตรร้อนเลยว่าซั่นติ อากาศบ่ได้ร้อนดอกทุกคนแต่ว่าน้องอ้อมมันเฮ็ดหยังก็เหือออกไวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมาเฮ็ดเริ่มไปเฮ็ดกันเลยเนาะได้มันจะยาวเนาะทุกคนแค่น้องอ้อมเว้านี่ก็ปาไปเฮิงเติบแล้วเนาะ แล้วน้องอ้อมก็จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำตอนเอาดินใส่เนาะน้องอ้อมจะถ่ายให้เบิ่งตอนปลูกเลยเนาะทุกคนเพราะว่าคลิปมันจะยาวหั้นนะทุกคนเพราะว่าน้องอ้อมก็ หลายอย่างอยู่มันจะยาวเกินน่ะนะย้านทุกคนเบิ่งบ่จบเนาะทุกคนปู๊เบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้ ฝนเป็นใจอยู่ทุกคนบ่ตกให้น้องอ้อมบ่ตกเนาะเพราะว่าน้องอ้อมจะได้ปลูกต้น หัวหอมเนาะทุกคนเนาะไปขุดเอาดินมา มาค่ะทุกคนน้องอ้อมสิเอามาปลูกไว้หม้องนี้เนาะ นี่แหละบอกน้องอ้อมสิปลูกใส่ทุกคน
อันนี้ เนาะ
โอ้ น้องอ้อมสิปลูกใส่อันนี้แหละ ไปขุดขี้ดินมาแล้วทุกคนเลย นี่ เอากระเทียมใส่น้ำหัวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
ก่อนสิเฮ็ดได้เฮ็ดก็เป็นแผลตลอด บ่ได้
นี่เลยทุกคนใส่ได้หนึ่งเต็มแล้ว ใส่นี่ลงไปด้วย เคี่ยวเปลือกไข่ เอาเปลือกไข่ลงน้ำเนาะทุกคนน้องอ้อม
ไปเอาใยบักพร้าว
เอาเห็ดเป็นปุ๋ยเด้ทุกคนในเปลือกไข่ของเราเนาะ
ใส่นำ
คนนี่แหละคือหลายแท้
1 2 3
ผู้คนมันก็เหงา
อืม
มี15หลุมหัวหอม9หัว แล้วก็หัวกระเทียมพร้อมทุกคนน้องอ้อมสิปลูกกระเทียมนำ
มึงหาตังค์มาก่อน ยับมาไป
นี่เป็นเรื่องถนัดของเราเลยนะนี่ <laughs> คือการปลูกต้นหอมนะทุกคนเวลาน้องอ้อมอยู่บ้านน้องอ้อมไปโรงเรียนนี่น้องอ้อมได้ปลูกทุกปีนะทุกคนในโรงเรียน เห็นฮอดฤดูปลูกแล้วก็ปลูกทุกปีเนาะอยู่โรงเรียนไปโรงเรียน
มามา
ก็ปลูกผักพร้อมนะทุกคนอยู่บ้านน้องอ้อม <laughs> เลยมาพี่ก็เอาก็มาปลูก หัวหอมมาเบิ่งว่าสิได้กินง่ายอยู่บ่เนาะทุกคนเอ้ย เลย ลงไปเลย
แต่เฮ็ด อันเฮ็ด อันเฮ็ด โอ้ย อันกวนแต่ว่า อันกวนแต่ว่า เอ้ย
คุยเลยนะ
เออ จิตอย่างนี้หนัก
ไม่นึกว่ายัง
กวนให้ยังวะ อันกวนให้ยังวะ
ยอมอะไรนะ
เคยนึกว่าย่าเฮ็ด
มาเบิ่งว่าน้องอ้อมสิได้กินหัวหอมอยู่บ่เนาะทุกคนนะ ปลูกอยู่นี่ ว่าสิเอาไว้อยู่ในโฮมกะ อันนี้ก็คือฝนสิบ่ถืกดอกเนาะทุกคน แต่อยู่ตรงหลังคาอยู่
คุยอันนึงอะ อะไรไง
เดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงก่อน เป็นแนวหมักนะ
ตาม
ไปบนละน้อยทุกคน มันน้อยเดียว นี่นะทุกคน ไม่เคยปลูกแบบน้องอ้อมไหน โอ้ย ยุงกัด
โอ้ย
นี่เลย
แขวมัน
อ้ำกวดเด้อ อ้ำเด้อ
ย่าคือมันแก่มัน ย่าเพิ่งมันแก่มันไปกินยังวะ
ไปเด้อ
ไป ไป อย่าไปแล้ว นี่เลย อ้ำเอามีดมา นี่หัวหอมของน้องอ้อมจะปลูกเนาะทุกคน ปะไว้หลายมื้อจนเหี่ยวแล้ว ปาดเลย ทุกคน จนมันเหี่ยว น้องอ้อมก็มีกระเทียมหัวหนึ่งเนาะ ที่จะปลูกใส่
อย่ามาเลียมี
มันบ่ หัวหอมมันบ่พอ เดี๋ยวน้องอ้อมจะตัดอันนี้มันนะทุกคน
ยังหัดลง
ตัดปลายมันออกหน่อยหนึ่ง ให้มันนั่นไว้
ไข่แดงแล้วบ่
เอ้ย ลืม ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาขี้ดินลงไปเพิ่มอีก
ฮะ
เจ็บนาทีเดียว
ขี้ดินโปกๆ อันนี้ไว้ ลืมได้ไง นี่ทุกคนเลย เลยเอาไป ถมเปลือกไข่ไว้
ไป
เนี่ยไปเล่นในโทรศัพท์เช่าเล่นวัน
โอ๊ย ใส่จนเต็มหลุมเลยนะทุกคนเลย โอ้ยเย็นลมพัดมาแล้วเย็นเย็นเลย ว้าย เอาลงไปเลยนะทุกคน หมดพอดีเลยจ้าทุกคนดี พอดีกบเนาะ ลงไปมาแล้วเราจะปลูกกันเลยค่ะทุกคนนี่ ตัดหัวมันหน่อยหนึ่งเนาะให้มันเกิด งอกเร็วๆลงไปเลย เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาลดให้มัน นะคะ นี่ตัวนี้ตัดแล้วเอาลงไป เลย หลุมละหัวนะทุกคน นี่จ้ะ หลุมหนึ่งต่อหัวหนึ่ง มาดูว่าน้องอ้อมจะได้กิน ง่ายหรือบ่เนาะทุกคน เดือนหนึ่งที่ได้กินบ่เนาะ จะบ่ฮอดเดือนดอกมั้ง นี่ ลงไปเลย เราจะตัดออกนะทุกคน ตัดปลายมันออกน้อยหนึ่งเพราะว่า ให้น้องเกิดเร็วๆค่ะ เอ้า นี่เราจะเอาให้ใส่ด้วย กระเทียมนะคะทุกคนว่า มัน หัวหอมหน่อยเดียวก็เลยเอากระเทียมปลูกลงไปน้ำเนาะ ว่ามันไม่พอหัวหอมของเรามันไม่พอค่ะ หัวหอมของเรานิดเดียวมันเลยไม่พอนะคะทุกคน เราต้องเอากระเทียมลงใส่ เพื่อ ปลูกทั้งสองอย่างนะคะ มาดูว่าเราจะได้กินกระเทียมหรือว่าจะได้กินหัวหอมกันแน่ นี่เสร็จแล้วทุกคนโห กว่าเราจะทำเสร็จดินออกไปหมดเลย ดูสิ เสร็จแล้วค่ะทุกคนแค่นี้แหละในการปลูกหัวหอมของน้องอ้อม เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วน้องอ้อมจะไปเอาน้ำมาลดให้น้องค่ะ น้องอ้อมก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า